สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้นายโชติก็จะเอาเรื่องราวของท่านนายพรานเคนเนธ แอนเดอร์สัน ในอีกมุมมองในอีกเรื่องราวหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ ความลึกลับในอินเดียที่ท่านได้ประสบพบเจอมา Occult Lore and Other Matter ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของผีสิงร่างคน ซึ่งท่านได้เขียนเรื่องราวในตอนนี้เอาไว้ว่า เรื่องลึกลับแล้วก็เรื่องเร้นลับนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่พูดขึ้นมาแล้วจะเป็นที่น่าสนใจมากๆสำหรับชาวบ้านทางตอนใต้ของอินเดียครับ เช่นเดียวกันกับเรื่องความเจ็บป่วยภัยพิบัติแล้วก็การสูญเสียสิ่งของบางอย่างไป หรือว่าเมื่อมีความโชคร้ายเกิดขึ้นมา ซึ่งไม่ว่ามันจะมีผลมากหรือว่าน้อย ประการแรกเลยพวกเขาก็จะเชื่อกันว่ามันเป็นเพราะว่าช่วงเวลาหรือว่าฤกษ์ยามที่ไม่ดีนั้นมาให้ผล ส่วนประการที่สองก็คือมันเป็นการกระทำโดยเจตนาของศัตรูผู้ชั่วร้ายที่ไปจ้างวานหมอผีเพื่อมาร่ายมนต์ดำ ซึ่งในกรณีหลังนี้ก็จะมีนักบวชหมอผีหมอดูที่มีความสามารถในการแก้ไข ก็จะเป็นที่ต้องการตัวเป็นอย่างมาก จนความนิยมนี้ทำให้มีผู้อ้างตัวว่ามีความสามารถแบบนี้เกิดขึ้นมาอย่างมากมาย ซึ่งมันก็มีของจริงปะปนอยู่ในจำนวนนี้ น้อยมากครับ และแม้แต่ในเมืองใหญ่ในตอนเย็นๆ คุณก็จะพบว่าคนเหล่านี้นั้นจะมานั่งกันอยู่เป็นแถวยาวอยู่บนทางเท้า ให้เห็นกันได้ง่ายๆ ซึ่งก็จะมีบรรดาหมอดูทุกๆชนิดอยู่ บางคนก็ใช้นกแก้วหรือว่านกเลิฟเบิร์ด ซึ่งได้รับคำสั่งจากพ่อหมอหรือว่าแม่หมอให้ไปจิกคาบเอาไพ่หรือว่าใบทำนายมาส่งให้ แล้วก็มีพวกที่ดูดวงโดยการโยนลูกเต๋าโยนก้อนหินหรือว่าโยนกระดูก บางพวกก็จะอ่านดวงจากรอยทรายหรือว่ารอยดินบนทางเท้า หรือไม่ก็ดูเอาจากเงาของผู้ถาม ซึ่งค่าธรรมเนียมในการดูแต่ละครั้งก็คือ เงินหนึ่งรูปีหรือว่าสามรูปีเลย พวกพ่อหมอแม่หมอเหล่านี้มีรายได้ดีมากๆครับ เพราะชาวอินเดียส่วนใหญ่ก็จะเชื่อในเรื่องราวที่แทบจะพิสูจน์ไม่ได้เหล่านี้กันอยู่แล้ว และในบางรายของลูกค้าก็จะได้รับคำตอบว่ามันเกิดขึ้นมาจากการเยี่ยมเยือนของปีศาจ อย่างเช่นในกรณีของพ่อหนุ่มที่มีชื่อว่านิกลาส ซึ่งอันที่จริงแล้วเขาน่าจะมีชื่อว่านิโคลัสมากกว่า แต่ดูเหมือนว่าชาวอินเดียที่นี่จะไม่มีใครสามารถออกเสียงของคำคำนั้นได้อย่างถูกต้อง เขาก็เลยถนัดที่จะใช้ชื่อว่านิกลาสไป นิกลาสเขามีอายุประมาณสักสิบเก้าปี มีผิวดำแล้วก็มีความสูงไม่มากนัก หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการ ดวงตาก็เป็นประกายอย่างร่าเริง มีผมสีดำที่ยาวแบบหยักศก และฟันของเขาก็ดูสวยงามมากเมื่อเขายิ้มมา เขาเป็นเด็กดีทำงานหนักได้และเขาก็เป็นคนที่นิยมชมชอบของทุกๆคน จนถึงวันที่พ่อของเขาต้องตายจากไปอย่างกระทันหัน พ่อของนิกลาสมีชื่อว่าทิช เขามีอาชีพเป็นพนักงานการไฟฟ้าหรือที่ชาวอินเดียเรียกกันว่าไลน์แมนในสมัยนั้น และหน้าที่ของเขาก็คือการออกไปแก้ไขเมื่อมีเหตุไฟฟ้าขัดข้องขึ้นมาในท้องที่ต่างๆนั่นเองครับ และในคืนวันหนึ่งซึ่งเป็นคืนวันพฤหัสก็มีการแจ้งเข้ามาว่ามีไฟดับเกิดขึ้น วันนั้นมันเป็นวันเงินเดือนออกเข้าพอดี และในช่วงเวลากลางวันที่ผ่านมาทิช ก็ได้ไปหาซื้อเหล้าอาแรกดื่มมาตั้งแต่เช้าแล้ว สติของเขาก็เลยไม่ค่อยจะดีนัก พอตกค่ำของวันนั้นก็มีลมแรงพัดเข้ามา จนกิ่งไม้ได้หล่นลงมาทับสายไฟขาด เกิดไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นบางส่วน ที่นั่นมันมืดสนิทเมื่อตอนที่ทิศปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า และแสงไฟจากไฟฉายขนาดสองก้อนของเขานั้นมันก็ส่องออกมาแบบสลัวสลัว ก็เลยทำให้แทบจะมองไม่เห็นสายไฟที่พันกันอยู่ตรงนั้นได้ แล้วไม่นานก็มีฝนตกหนักลงมาอีก มีลมพัดกรรโชกแรงเข้ามาทำให้สายไฟเส้นหนึ่งหลุดลงมาพาดแตะเข้าที่คอของทิศ กระแสไฟฟ้าขนาด เจ็ดพัน โวลต์จึงไหลไปในร่างของเขาทันที ทิศตกลงมาจากเสาไฟพร้อมกับสายไฟเส้นนั้น และเมื่อมีคนมาพบเขาเข้ามันก็เป็นเวลาหลังจากที่พายุได้สงบไปแล้วถึงสองชั่วโมง ซึ่งเขาก็ตายมานานแล้วตามเวลานั้นด้วยเหมือนกัน นิกลาสเสียใจมากและหลังจากนั้นอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแม่ของนิกลาสซึ่งกลายเป็นแม่ม่ายไปแล้วก็ได้ไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านซึ่งเป็นหนุ่มโสดอยู่ อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเพื่อนบ้านใจกล้าคนนั้นก็ตามแม่ของนิกลาสกลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของนิกลาสอีก เพื่อที่เขาจะได้อยู่กินกันอย่างเปิดเผยกับแม่ของนิกลาสได้ นิกลาสนั้นตกใจแล้วก็โกรธมากที่แม่นั้นหาพ่อใหม่มาให้เขาแบบนี้ เขาพยายามจะพูดคุยกับแม่แต่ทว่าชายคนนั้นกลับเข้ามาขัดขวางแล้วก็ขับไล่นิกลาสออกไปจากบ้าน รวมทั้งขู่ว่าจะฆ่าเขาด้วยถ้าหากว่าเขากล้าย้อนกลับมาที่บ้านหลังนี้อีก นิกลาสผู้น่าสงสารต้องวิ่งหนีออกไปจากบ้านซึ่งมันควรจะเป็นบ้านของเขาเอง เขาวิ่งไปหาลุงของเขาที่มีชื่อว่าอาโรเกียสวามีเพื่อหลบภัย และในคืนต่อมาเขาก็ได้พบกับบุคคลที่ไม่สามารถเป็นอย่างอื่นไปได้นอกจากเจ้าปีศาจร้าย เมื่อข้าพเจ้าได้ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง นิกลาสเขาก็ยืนยันกับข้าพเจ้ามาว่าเขาเห็นและก็ได้พูดคุยกับเจ้าปีศาจนั้นอย่างแน่นอน เหมือนกับที่เขาเห็นและก็พูดคุยอยู่กับข้าพเจ้าในเวลานี้ เขาเล่าว่าที่บ้านลุงนั้นไม่มีส้วมอยู่ในตัวบ้านเหมือนกับบ้านของชาวอินเดียคนอื่นๆเขาก็เลยต้องออกไปที่ หลังพุ่มไม้ที่ใกล้ที่สุดซึ่งมันก็เป็นเวลาสามทุ่มเข้าไปแล้วซึ่งตามปกติแล้วเวลานี้เขาจะต้องนอนหลับไปแล้ว แต่คืนนั้นเขาก็รู้สึกว่านอนไม่หลับเลยก็เลยตาสว่างมาจนถึงเวลานั้น เขาออกมาข้างนอกด้วยความระมัดระวังตัวมากๆเพราะเมื่อตอนสองทุ่มมีฝนตกหนักลงมาก่อนแล้วเขารู้ดีว่าหลังฝนตกจะต้องมีงูเห่าออกมาหาหนูกินอยู่ด้วยแน่ๆเขาก็เลยต้องก้มมองดูอยู่ที่พื้นอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วเขาก็ต้องชะงักไปเมื่อเขามองเห็นขาของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งสวมชุดสีขาวยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขาเงยหน้าขึ้นมองก็เลยถูกชายคนนั้นเรียกชื่อ แล้วก็สั่งให้เขาเดินตามชายคนนั้นไป นิกลาสนั้นก็เหมือนกับว่าถูกอะไรสักอย่างหนึ่งบังคับให้เชื่อฟัง เขาก็เลยเดินตามหลังร่างสีขาวนั้นไป แต่ก็ยังมีสติพอที่จะคิดได้อยู่บ้าง ซึ่งร่างนั้นก็รักษาระยะห่างไปข้างหน้าสักสิบเก้าและแม้ว่านิกลาสจะพยายามสักแค่ไหนในการไล่ตามไป เขาก็ตามไม่ทัน ต่อมาเขาก็มองเห็นว่าร่างร่างนั้นมันค่อยๆดูสูงขึ้นเรื่อยๆ พอตั้งใจมองดูให้ดีก็เห็นว่าที่ร่างนั้นดูสูงขึ้นก็เป็นเพราะว่าขาของเจ้าสิ่งนั้นนั้นมันไม่ได้แตะอยู่บนพื้นดินอีกแล้ว พอพวกเขาเดินกันไปถึงที่ต้นไทรใหญ่ ร่างในชุดขาวนั้นก็เดินหายเข้าไปในต้นไทรอย่างฉับพลัน นิกลาสก็เลยพยายามมองหาว่าชายชุดขาวคนนั้นเขาหายไปไหนแล้ว และพอเขาวิ่งเข้าไปถึงจุดที่เห็นชายคนนั้นหายตัวไปเป็นครั้งสุดท้าย เขาก็ถูกอะไรบางอย่างตีเข้าที่หลังคอของเขาอย่างแรงจนเขาหมดสติไป เมื่อนิกลาสออกไปปลดทุกข์อยู่นานและไม่กลับมาสักที ลูกพี่ลูกน้องของเขาก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับลุงอาโรเกีย แรกๆลุงแกก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าน่าจะเป็นทุกข์หนักหน่อยก็เลยไปนานนิดนึง แต่เมื่อเห็นว่ามันนานเกินไปแล้ว ลุงกับลูกๆสองคนก็เลยออกมาตามหานิกลาสกัน และพวกเขาก็ตามไปจนเจอกับร่างของนิกลาสที่นอนสลบไสลอยู่ใต้ต้นไทรโน่น และพวกเขาก็พานิกลาสกลับบ้านไป ต้นไม้ต้นนั้นมีอายุมาหลายร้อยปีแล้ว แล้วก็ขึ้นชื่อว่ามันเป็นต้นไม้ผีสิง ดังนั้นพวกเขาจึงให้เหตุผลว่าอาการของเด็กหนุ่มนิกลาสนั่นเป็นการกระทำของผีร้ายหรือว่าวิญญาณร้ายอย่างแน่นอน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานิกลาสก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการอันผิดปกติอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งครับ และบางวันก็มากถึงสามหรือว่าสี่ครั้งเลยก็มี เขาจะมีอาการคล้ายๆกับโรคลมชัก แต่เขาก็ไม่ได้หมดสติไป เขายังคงพูดได้อย่างชัดเจนอยู่ ซึ่งภาษาที่เขาพูดออกมามันก็เป็นภาษาที่ไม่มีใครฟังได้เข้าใจเลย ดวงตาของเขาก็แข็งกร้าวและก็ดุดัน บางครั้งเขาก็จะตบตีหรือว่าพยายามจะกัดพวกญาติที่อยู่ใกล้ๆด้วย เขาจะเป็นอย่างนี้อยู่ราวๆสักสิบหรือว่าสิบห้านาทีแล้วก็จะกลับมาเป็นคนเดิมอย่างปกติ โดยในวันหลังๆมานี้อาการของเขามันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีญาติของนิกลาสคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนงานของข้าพเจ้าเองด้วยครับ เขาได้ถูกตามตัวไปดูนิกลาส เขาก็เลยมาบอกข้าพเจ้าว่าเรื่องราวนั้นมันเป็นมายังไง แล้วคืนนี้จะมีหมอผีจากในเมือง มาทำพิธีขับไล่ปีศาจร้ายในตัวนิกลาสด้วย ตัวข้าพเจ้าเองก็รู้จักกับทิศพ่อของนิกลาส และก็ตัวของนิกลาสเองมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว และตัวข้าพเจ้าเองซึ่งมีความสนใจในเรื่องลึกลับ และก็เรื่องที่เสี่ยงอันตรายอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ก็เลยตอบรับไปในทันที แม้ว่าข้าพเจ้านั้นจะมีความคิดอยู่ในใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาก็ได้ นิกลาสก็อาจจะเล่นเกมบางอย่างอยู่ เพื่อที่จะใส่ร้ายชายคนนั้น เพื่อให้ได้แม่และก็บ้านของเขาคืนกลับมาก็เป็นไปได้อยู่ ในไม่ช้าเราทั้งคู่ก็ไปยืนอยู่ที่ประตูบ้านหลังเล็กๆของอาโรเกียสวามี ตอนนี้มันกลายเป็นสถานที่ที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนแล้วก็คละคลุ้งไปด้วยควันบุหรี่จำนวนมาก ในบ้านนั้นมีชายหญิงนั่งล้อมวงแน่นกันอยู่รอบตัวของนิคลาสเพื่อรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีก และเมื่อนิคลาสในสภาพปกติมองเห็นข้าพเจ้าเข้า เขาก็จำได้แล้วก็เรียกข้าพเจ้าให้เข้าไปนั่งอยู่ข้างๆเขา ข้าพเจ้าถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเขาก็ตอบมาว่าเขารู้สึกปกติดีในตอนนี้ แล้วการสนทนาของเราก็ถูกขัดจังหวะไปด้วยการมาถึงของหมอผี พ่อหมอนั้นเป็นคนรูปร่างผอมสูง ดวงตาของเขานั้นโต แต่อยู่ลึกเข้าไปในเบ้าตา เส้นผมของเขาก็เป็นสีดำแล้วก็พันมุ่นเอาไว้บนหัวจนมองดูเหมือนกับเป็นหมวกขนสัตว์ใบใหญ่ เขาสวมชุดคลุมสีดำที่ยาวระไปถึงพื้น เขามองดูไปที่นิคลาสแล้วก็หันมาหยุดจ้องมองอยู่ที่ข้าพเจ้า แล้วเขาก็ถามข้าพเจ้ามาอย่างเย่อหยิ่งว่า โดไร ท่านมาทำอะไรที่นี่ จากนั้นเขาก็หันไปหาอาโรเกียแล้วก็พูดขึ้นว่า ถ้าเขาเป็นหมอแล้วก็นำยามาให้ ที่นี่ก็ไม่ต้องการข้าอีกแล้ว จากนั้นเขาก็หันหลัง แล้วก็เดินกลับไปที่ประตู เท่านั้นเองก็มีเสียงร้องของผู้คนมากมายดังขึ้นมาเพื่อร้องขอให้เขาอยู่ต่อ และก็บอกกันไปว่าข้าพเจ้านั้นมาที่นี่เพื่อเยี่ยมคนป่วยเท่านั้น ไม่ได้มารักษาอะไรอย่างที่หมอผีแกว่าเลย หมอผีแกก็เลยหยุด แล้วก็หันมามองที่ข้าพเจ้าเขม็ง แล้วก็ว่าต่อไปว่า งั้นก็ปล่อยให้โดไรอยู่ที่นี่ต่อไปได้ แล้วก็ให้เขาคอยดูข้าไล่ผีออกไปด้วยก็ได้ ถ้าเขาต้องการ ข้ารู้ว่าคนผิวขาวนั้นอยากรู้อยากเห็นกันทุกคน เพียงแต่เขาจะต้องไม่ขัดขวางข้า ไม่ว่าด้วยคำพูดหรือว่าการกระทำใดๆ ได้ครับ ผมสัญญา ข้าพเจ้าตอบ แล้วก็นั่งลงในที่เดิมของข้าพเจ้าข้างๆนิคลาส หมอผีก้าวไปข้างหน้าแล้วก็นั่งลงตรงหน้านิคลาสแล้วก็เรียกลุงอาโรเกียสวามีเข้ามาพร้อมด้วยไก่ดำแล้วก็ขวดเหล้าสำหรับทำพิธี เมื่อเหล้าและไก่ถูกส่งไปให้หมอผีแล้วเขาก็ชักมีดพกออกมาจากซอกเสื้อ เขาจับขาไก่ยกขึ้นสูงเพื่อให้หัวของมันห้อยลงแล้วก็ตัดหัวของมันออก แล้วก็ปล่อยให้เลือดไก่ไหลลงไปในแก้วน้ำอลูมิเนียม เขาหยิบผงยางแห้งๆที่ห่อด้วยกระดาษบางๆออกมา แล้วก็ขอไม้ขีดไฟจากข้าพเจ้าไปจุดไฟแล้วก็เผายางแห้งนั้น จากนั้นเขาก็หยิบแก้วอลูมิเนียมขึ้นมาแล้วก็เอาก้นแก้วมาลนเข้ากับเปลวไฟ แล้วก็เริ่มพึมพำสวดคาถาที่มันมีท่วงทำนองคล้ายๆกับเพลงอินเดียทั่วๆไป ไม่นานเปลวไฟก็มอดดับลงแต่หมอผีก็ยังสวดคาถาของเขาต่อไป จนเมื่อเขาสวดจบเขาก็ส่งแก้วน้ำไปให้กับนิคลาสแล้วก็บอกให้ดื่ม เด็กหนุ่มซึ่งดูเหมือนจะ ตกอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างตั้งแต่ตอนที่ไก่ถูกตัดคอแล้วก็แหงนหน้าขึ้นแล้วก็อ้าปากออกแล้วก็ยื่นมือทั้งสองข้างออกมา หมอผีแกก็ส่งแก้วเลือดให้ แล้วก็ช่วยประคองมือไว้อีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันแก้วตก ดื่มสิเขาสั่งมาอีกครั้งและนิคลาสก็กลืนเลือดไก่อุ่นๆนั่นเข้าไปในคอ ตอนนี้หมอผีก็จับข้อมือขวาของเด็กหนุ่มไว้ในมือซ้าย แล้วก็จับมือซ้ายเอาไว้ในมือขวาของเขา แล้วก็เปล่งเสียงของเขา มันเป็นการตะโกนด้วยคำที่หยาบคายที่สุดของชาวอินเดีย เขาตะโกนใส่วิญญาณชั่วร้ายที่เชื่อกันว่าอยู่ในตัวของเด็กหนุ่ม แล้วเขาก็สั่งให้มันจงออกไปจากร่างของนิกลาสในทันทีนี้ นิกลาสเริ่มเคลื่อนไหวด้วยการบิดตัวแล้วก็หันหน้าหนีไป จากนั้นก็ดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้กลับอย่างรุนแรงกับหมอผีที่จับยึดเขาไว้ แต่หมอผีก็ยังคงจับข้อมือเขาเอาไว้แน่น แล้วก็ตะโกนต่อไป ไล่ต่อไปอีก นิกลาสดิ้นอย่างทุรนทุราย จากนั้นเขาก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ซึ่งมันก็มีคำพูดปนออกมาด้วยว่า ท่านหมอได้โปรดไปให้พ้นจากที่นี่เถิด ท่านมาทรมานเราทำไม เราไม่มีที่อยู่ที่ไหนอีกแล้ว แล้วนี่ท่านก็กำลังสั่งให้เราออกไปจากที่พักพิงแห่งเดียวที่เราสามารถหาได้ หลังจากที่ออกเร่ร่อนค้นหากันมานานแสนนานแล้ว เจ้าวิญญาณร้ายมีท่าทีที่อ่อนลงเหมือนกับว่ามันเกรงกลัวพ่อหมอมากแล้ว หมอผีแกก็เลยปล่อยมือจากนิกลาสครู่หนึ่งเพื่อหันไปดื่มเหล้าที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นก็หันกลับมาจับข้อมือของนิกลาสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตะโกนไล่ไปเหมือนเดิมอีกครั้ง ครั้งนี้นิกลาสดิ้นแรงมากจนหมอผีเริ่มเริ่มจะเสียหลัก เขาก็เลยเรียกให้คนอื่นๆเข้ามาช่วยกันจับตัวนิกลาสเอาไว้ คนพวกนั้นช่วยกันจับตัวนิกลาสให้นอนลงกับพื้นแล้วก็กดร่างของนิกลาสให้แนบพื้นเอาไว้แน่น นิกลาสนั้นดิ้นไม่ได้ แต่พวกเราก็ได้ยินเสียงเขากัดฟันดังกรอดกรอดขึ้นมาอย่างชัดเจน มีเสียงคร่ำครวญมาจากพวกผู้ชมรอบข้าง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาส่วนใหญ่คิดว่าเด็กหนุ่มนั้นได้ตายไปแล้ว แต่เมื่อข้าพเจ้าเข้าไปมองดูที่หน้าอกของเขา ข้าพเจ้าก็สามารถตรวจจับการหายใจเข้าหายใจออก จากการพองขึ้นแล้วก็ยุบลงของนิกลาสได้ หมอผีชี้นิ้วไปที่มุมห้องอย่างรวดเร็ว ในจุดซึ่งแสงจากตะเกียงน้ำมันนั้นส่องสว่างเข้าไปไม่ถึง และพ่อหมอแกก็พูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าเห็นพวกมันนั่นไหม มันไม่ใช่ผีตัวเดียว แต่มันมีกันอยู่สองตัวเลย ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ทุกคนมองไปยังทิศทางที่เขาชี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีใครมองเห็นอะไรเลย แต่ผู้คนที่นั่งกันอยู่ใกล้ๆกับมุมห้องนั้น ต่างก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ถอยห่างออกไป แล้วหมอผีแกก็เริ่มโต้เถียงกับผีสองตัวนั่น ซึ่งก็มีเพียงแค่ตัวเขาเองเท่านั้นที่มองเห็นว่า ไม่ พวกเจ้าทั้งสองจะต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป เขาสั่งแล้วก็ชี้มือไปที่ประตูบ้าน ทีนี้คนที่ยืนอยู่ในเส้นทางจากมุมห้องไปถึงที่ประตูก็พากันหลีก ย้ายมาอีกฟากหนึ่งกันทันทีครับ มีการผลักก็การดันกันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและก็รวดเร็ว ในขณะที่ข้าพเจ้าจ้องมองไปที่หมอผี ซึ่งเขาก็กำลังประกาศออกมาว่า ตอนนี้พวกผีมันกำลังจะไปกันแล้ว ทุกๆคนจงอยู่นิ่งๆ แล้วก็เงียบๆเข้าไว้ พวกมันจะออกไปทางประตูนั่น และภายในครึ่งชั่วโมงนี้ จะมีใครออกไปข้างนอกไม่ได้อีก จนกว่าเจ้าผีร้ายทั้งสองตัวจะได้ออกไปแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าเองก็เลยต้องติดอยู่ในห้องที่แออัดไปด้วยผู้คนมากมายนั่นนานถึงสามสิบนาทีเลยครับ อ้าว จบแล้วเหรอ ข้าพเจ้าคิดว่านี่อาจจะเป็นเรื่องตลกที่ถูกสร้างเรื่องขึ้นมาตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้ ข้าพเจ้าคิดว่านิกลาสนั้นเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับหมอผี แล้วก็เล่นบทบาทของเขาได้ดีมาก แต่จากการเฝ้าดูต่อเนื่องไปหลังจากนั้นอีกระยะหนึ่งด้วยความสงสัยของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าก็เห็นว่า นิกลาสนั้นเขาไม่ได้อะไรจากการแสดงครั้งนี้นี่เลย ดังนั้นข้าพเจ้าจึงสรุปว่า จิตใต้สำนึกของนิกลาสซึ่งอยู่ในภาวะ แห่งการเสียใจจากการตายของพ่อ แล้วก็มาหงุดหงิดอย่างมากจากการที่ถูกไล่ออกจากบ้านของตัวเอง แถมแม่ก็ไปมีคนรักใหม่เข้าอีก เขาก็เลยควบคุมสติเอาไว้ไม่อยู่ แต่อย่างไรก็ตามตั้งแต่นั้นมา นิกลาสก็หายขาดจากอาการอันแปลกประหลาดนั่นครับ เขาไม่เคยทุกข์ทรมานจากการชักและก็พูดภาษาแปลกๆที่ไม่มีใครฟังออกได้อีกเลย และการไล่ผีโดยหมอผีคนนั้นมันก็ได้ผลสำหรับกรณีนี้ ซึ่งข้าพเจ้าเองก็คิดว่ามันเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นผู้ไล่ผีออกไป แต่เขาก็จะเป็นคนที่เรียกผีเข้ามาหานิกลาสด้วยหรือไม่นั้นก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เพราะว่าเรื่องนี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ไปครับ ทั้งชื่อเสียงแล้วก็ความสามารถที่เลื่องลือ แล้วก็เงินค่าจ้างในการไล่ผีครั้งนี้ด้วย ในขณะที่นิกลาสและคนอื่นๆก็ได้แต่เพียงความกลัวอย่างฝังหัวไปก็เท่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวแปลกๆ ช่วงหนึ่ง ช่วงเวลาที่ท่านนายพรานเคนเนตได้ออก ท่องเที่ยวอยู่ในเขตชนบทของทางอินเดียครับ วันนี้เรื่องราวที่นายโชติได้เตรียมมานั้นได้จบลงแล้วครับผม นายโชติขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ